ฮัลโหลไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองอ่ะได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลอีหนูได้ยินไหมอีหนูอ่ะอีหนูข้างรั้วได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลอีหนู อีหนูไปไหนอีหนูมานี่ก่อนอีหนู อีหนูกระโดดข้ามรั้วอีหนู ไปยืนตากน้ำค้างทำไมเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก อีหนูได้ยินไหม ได้ยินไหนยกมือที ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล อย่าไปยืนตากน้ำค้างเดี๋ยวไม่สบายเข้ามาก่อน เออต้องอย่างเงี้ยอะไรหนู อันนี้ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินยกมือหน่อยดิ โอเคคือได้ยินใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคแล้วเราไปยืนทำอะไรเนี่ยฮะ
หนูเพิ่งมา หนูเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาเหรอมาทำอะไรอ่ะ
โอ้หนูเพิ่งมาเลี้ยงหมู
ไหนไหนเดินมาทางซ้ายหน่อยดิ ซ้ายซ้ายซ้าย ออกซ้ายอีก เอาอีหนูเห็นด้วยเหรอเนี่ย
อ้อตอนแรกหนูก็นึกว่าหนูมองไม่เห็นคน
โอ้โหอีหนูเตะสเต็ปอย่างงี้บอกมองไม่เห็น